ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะยังอยู่ให้ความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของพระราหูที่ย้ายราศีนะคะจากราศีมิถุนนะคะเข้าราศีพฤษภนะคะว่าใน 12 ราศีจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คืออ่านราหูแล้วก็ดาวตั้งรับก็คือส่วนมากจะเป็นดาวพระอาทิตย์ก็คือชาวราศีต่างๆนั่นเองนะคะก็ไปถึงราศีมังกรแล้วนะคะก็ยังอยู่อีก2ราศีคือราศีกุมนะคะราศีกุมกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะคะ ราศีกุมนะคะราหูเป็นดาวประจำตัวนะคะเรียกว่าตนุไปอยู่ภพพันธุนะคะ ตนุพันธุนะคะ ถามว่าดีไหมนะคะก็ตัวเองไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะคะก็ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวนั่นเองนะคะแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องให้จัดการมากมายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะมีเหตุที่จะต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องจัดทำนะคะหนึ่งเรื่องหลักทรัพย์เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะราหูเป็น4นะคะราหู2 4ซ้อนแทรก32นะคะเป็นเกณฑ์เบียนลักษณ์นะคะเบียนลัคนาแล้วราหูนั้นมาจากไหนราหูนั้นเป็นดาวประจำตัวแน่นอนว่าเบียนลักษณ์นี่ใครทำตัวเองทำนะคนราศีกุมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะ อย่างแรกเลยทำไมถึงต้องเป็นเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะดาวราหูเป็นดาวประจำตัวคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวย้ายราศีปุ๊บเนี่ยสภาพร่างกายคนเราเนี่ยเป็นไงคะ เปลี่ยนแปลงนะคะอย่างน้อยๆเลยพื้นที่นะเปลี่ยนจากธาตุลมมาเป็นธาตุดินปุ๊บจากเคยที่อยู่สุขสบายอ่ะธาตุลมดาวราหูเป็นดาวธาตุลมพออยู่ธาตุลมปุ๊บเป็นไง สบายไงสบายชิลๆยังไงอะไรก็ได้ก็ยังไม่ถือว่าไม่เหนื่อยมากแต่พอย้ายเข้าสู่ราศีธาตุดินเป็นไงคะเกิดการปรับตัวเพราะฉะนั้นปรับตัวค่อนข้างยากเนื่องจากปรับไปปุ๊บราหูได้ตำแหน่งนิจนะคะ แล้วอยู่ธาตุดินนะคะต้องปรับตัวอย่างที่2คือธาตุนะคะ ธาตุลมกับธาตุดินเนี่ยถือว่าเป็นปรปักษ์ธาตุต่อกันเพราะฉะนั้นการย้ายของราหูครั้งนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบกับคนราศีกุมค่อนข้างเยอะเนื่องจากสุขภาพอนามัยการเปลี่ยนแปลงนะเหนื่อยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สิ่งที่คิดไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจนะคะ อย่างที่2มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ เช่น นะ บ้านนะคะเกิดการ มืดครึ้ม นะคะคนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ อบายมุขนะคะเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ อบายมุขแล้วก็ ของมึนเมาต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความเอาแต่ใจนะคะ ราหูเป็นดาวโมหะนะคะเป็นเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาเพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีกุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านนะคะ1เจ็บไข้ได้ป่วยมีการเปลี่ยนแปลงแปรสภาพถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์มากกว่านั้นนะคะถ้าไม่เป็นไรเลยคนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพอนามัยการเปลี่ยนแปลงนะคะจากกลางวันไม่ตื่นกลางคืนไม่นอนเพราะฉะนั้นคนในบ้านก็จะเกิดเปลี่ยนแปลงทาง พฤติกรรมนะคะ ถ้าเป็นเด็กนะคะเราก็จะเรียกว่าในเรื่องของเกมนะคะในเรื่องของการเล่นเกมการนอนผิดเวลานะคะ จะเป็นนอนดึกขึ้นกลางคืนไม่ค่อยนอนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะแล้วก็ตื่นสายหรือว่า แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะคะก็ส่งผลทางด้านสุขภาพอนามัยนะคะคนที่อายุน้อย เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะคะสำหรับคนที่อายุมากก็มีเกณฑ์ในเรื่องของโรคเรื้อรังนะคะในเรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆนะคะเรื่องของ โรคที่รักษายากโรคหลบซ่อนเพราะฉะนั้นเป็นอะไรปุ๊บสำหรับคนที่มีอายุหรือเริ่มอายุมากปุ๊บก็เรียกว่าเจาะเลือดนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพอนามัยให้ดีนะคะ เกณฑ์ที่3นะคะเรื่องของบอกแล้วว่าเป็นในเรื่องของเบียนลักษณ์เบียนลักษณ์ตรงนี้มันเรื่องของ หลักทรัพย์บ้านนะคะ ราหูเป็นสีเขาเรียกว่าราหูเข้าบ้านมอดแมลงตัว เขาเรียกว่า ปลวกแล้วกันนะปลวกแมลงต่างๆแมลงมีปีกนะคะช่วงนี้ก็แมลงเข้าบ้านนะมดปลวกเยอะนะคะเราก็ต้องดูแลในเรื่องของเคหสถานในเรื่องของบ้านในเรื่องของนอกจากบ้านแล้วรถก็รวมด้วยนะคะบ้านช่องอาจจะเรื่องของมีเกณฑ์ในเรื่องของปรับเปลี่ยนบ้านนะคะซ่อมบำรุงบ้านนะคะมดแมลงปลวกนี่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรคะฉีดปลวกป้องกันบ้านละกันอย่างที่2ในเรื่องของหลักทรัพย์ก็คือเรื่องของรถนะคะเรื่องของรถเรื่องของบ้านนะคะอย่างเบาๆคือการเปลี่ยนแปลงทนุบำรุงซ่อมแซมนะคะอย่างที่2คือการแปลสภาพบางคนในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะต้องดูนะคะถ้าคนมีความรู้หรือว่าได้เรียนโหราศาสตร์มาบ้างนะคะก็ประกอบกับทักษะนะคะถ้าเสียเป็นกาลกินีหรือว่าเป็นสีถ้าเป็นสีก็ดีหน่อยนะคะดูแลบำรุงรักษาแล้วดีนะคะ ถ้าเป็นเสีย ก็คือก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียบ้านเช่น การส่งบ้านผ่อนบ้านหรือการ เปลี่ยนบ้านนะคะเพราะฉะนั้นนี่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับคนราศีกุมนะคะ และอย่างหนึ่งของคนราศีกุมพอดาวประจำตัวเข้าภพที่4ปุ๊บเบียนรักเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวการสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังต้อง เขาเรียกว่าอะไร ดูแลทำนุบำรุงเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะของคนราศีกุมนะอาจจะเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะดูแลสุขภาพอนามัยแล้วก็รวมทั้งตัวคุณด้วยนะสักนะคะสำหรับคนราศีกุมนะคะ ก็น่าจะครอบคลุมนะคะของคนราศีกุมนะคะต่อไปเป็นคนราศีมีนราศีสุดท้ายนะคะราศีสุดท้ายราศีมีนราหูเป็น3นะคะอยู่ในมุมโยกนะคะโยกนี่คือโยกราศีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีมีนปุ๊บเนี่ย ราหูเป็น3นะคะพระภูบาล นะคะให้สถานยศเงินทองเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูเป็น3ก็ ราหูให้คุณนะคะอันนี้คือพูดถึงเรือนชะตานะแต่ถ้าพูดที่มาของราหูเป็นไงคะ ราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะวินาศนะคะวินาศแปลว่าวิบัติเสียหายนะคะสมัยก่อนเรียกว่าชิบหายนะคะ ความหมายของเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าวิบัติแล้วก็เสียหายปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ขี้อายนะคะแต่ว่าขี้อายเนี่ยใช้ไม่ได้กับราหูนะคะ <laughs> ใช้ได้กับเรือนนะคะใช้ได้กับเรือนแต่ใช้ไม่ได้กับราหูนะ แสดงว่าราหูไม่อายหรือไม่ใช่ราหูก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าสงวนท่าทีนะคะสงวนท่าทีคือ นิ่งๆเขาไว้ก่อนนะคะ ราหูเป็น3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูเป็น3อภิบาลได้ทรัพย์เงินทองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้เรื่องของอะไรคะ ทรัพย์สินเงินทองแต่ว่ามาจากเรือนที่เสียเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ก็ให้ไม่เต็มร้อยเสียก็เสียเสียไม่เต็มร้อยได้ก็ได้ไม่เต็มร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูเป็น3นะพระภูบาลให้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ราหูก็จะให้ทรัพย์สินเรื่องอะไรคะราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าสังคมนะคะสังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องการเรียนรู้การหาประสบการณ์นะคะ การเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีมีนเป็นไงได้ทรัพย์แบบ กระทันหันได้ทรัพย์แบบไม่คิดว่าจะได้นะคะได้แบบวินาศนะแต่ข้อเสียคือไง สิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้เนี่ยมันจะมาเกิดที่ไหนอ่ะ เกิดในสังคมที่คุณอยู่อ่ะ เกิดในกลุ่มญาติพี่น้องคุณอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะญาติพี่น้องรู้เรื่องที่ปิดบังไว้เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้เนี่ยก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะแต่ยังไงก็ถือว่าเสียหายเนี่ยน้อยมากนะคะก็อ่านเป็นดีมากกว่าแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ได้คบเพื่อนใหม่นะคะ ได้คบเพื่อนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศคนไกลๆหรือคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆนานมากแล้วก็จะได้เจอนะคะ พอได้เจอปุ๊บก็จะได้เขาเรียกว่า มีเหตุหรือมีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะหรือว่าให้คุณกับเราแล้วกันให้คุณให้ทรัพย์สินให้เงินทองอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เขาเรียกว่าได้พบเพื่อน นะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะแล้วก็ เพื่อนใหม่เนี่ยต้องเสริมนิดนึงเพื่อนใหม่นี่ต้องระวังนะเพื่อนอย่างราหูนี่น่ากลัวมากนิสัยของราหูคือแบบใครเป็นเพื่อนเนี่ยรักหมดนะ รักหมดจะถูกจะผิดนี่รักหมดนะคะแต่ข้อเสียของราหูเนี่ยคือแบบ ขาดเหตุผล ชอบในเรื่องของสังคมนะคะมันเข้าในกลุ่มสังคมแล้วแต่สังคมแบบนั้นคือสังคมในเรื่องของอบายมุขแหล่งอโคจรของผิดกฎหมาย ดื่มเหล้า อะไรอย่างเงี้ยนะชอบเสี่ยงชอบในเรื่องของอบายมุขสีเทาๆสีดำๆนะคะ ชอบเที่ยวแหล่งอโคจรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราจะได้มิตรนะคะ มิตรในที่นี้ก็ ระวังในเรื่องการคบมิตรแล้วกันนะคะก็ตอบไม่ได้มากแต่ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของราหูนะคะ ราหูชอบดื่มกินเที่ยวนะคะชอบในเรื่องของการสังสรรค์การ เฮฮาปาร์ตี้นั่นแหละนะคะชอบในเรื่องของกลุ่มแต่ข้อดีของราหูคือรักพวกพ้องนะคะมีอะไรราหูออกหน้าให้หมดนะคะแล้วก็ยังบอกว่ายังไงก็จะมีในเรื่องของราหูอยู่ตรงนี้18เดือนหรือปีครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์หรือได้อะไรดีๆจากราหูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ การเข้าสังคมนะคะการเข้า การได้มิตรใหม่นะก็คนราศีมีนก็ดูดีๆแล้วกันนะคะก็เรามาระวังเหตุที่ไม่คาดคิดก่อนแล้วกันนะคะยังไงก็มีสติไว้นะคะคราวนี้เรามาดูว่าในเวลาเหลือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์พิเศษของราหูเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเริ่มเรียนมาปุ๊บเนี่ยราหูนี่ไม่มีเกณฑ์พิเศษนะ แต่ต่อมาปุ๊บอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า อ่ะ ดาวใหญ่นะเขาก็ ราหูก็ สมัยก่อนก็จะมีเกณฑ์พิเศษเนี่ยจะมีแค่ดาว3องค์คือ พฤหัสเสาร์แล้วก็อังคารนะคะจะมีเกณฑ์พิเศษเกณฑ์พิเศษคือเกณฑ์จากดาวเนี่ย เป็นเกณฑ์พิเศษของเขาว่าคำว่าเกณฑ์พิเศษคืออิทธิพลที่ได้อิทธิพลจากดาวองค์นั้นเนี่ย 100% นะคะอย่างราหูเนี่ยพอรอบหลังๆเนี่ยอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าให้เกณฑ์พิเศษอย่างเดียวกับดาวพฤหัสบดีแล้วกันนะคะเกณฑ์อย่างเดียวกับดาวพฤหัสบดีก็คือเกณฑ์5และเกณฑ์9หรือเรียกว่าในมุมตรีโกณนะคะมุมตรีโกณก็คือ ถ้าดูง่ายๆนะคะถ้าคนดูเป็นก็ตรีโกณธาตุนะคะราหูยกเข้าราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินเพราะฉะนั้นคุณลัคนาราศีธาตุดินในจักรราศี ธาตุดินในจักรราศีเพราะฉะนั้นจะได้เกณฑ์พิเศษจากราหูนะคะเพราะฉะนั้นคนได้เกณฑ์พิเศษจากราหูก็คืออะไรคะ คนราศีกันและคนราศีมังกร ได้เกณฑ์พิเศษจากราหูคืออิทธิพลของราหูส่งเกณฑ์พิเศษให้คุณเต็มที่เลยนะคะ อย่างราศีกันเนี่ยราหูเนี่ยนะคะก็ให้นะคะเกณฑ์พิเศษนะคะ ส่งถึงราศีกันหรือชาวราศีกันเลยนะคะ 100% ราศีมังกรนะคะเรียกว่าในมุมตรีโกณตรีโกณให้ผลอย่างไรนะคะตรีโกณให้ผลในเรื่องของการสนับสนุน ช่วยเหลือนะคะ ทำไปเหนื่อยยากนะอย่างบอกว่าคนราศีกันเนี่ยราหูมาจากเรือนอลิมาสุภะแต่คุณได้มุมดีนะได้มุมตรีโกณจากราหูปุ๊บแสดงว่าคุณมีปัญหาปุ๊บ8 เดือนปีหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวราหูก็อยู่นานไปปุ๊บเป็นไงคะอยู่ด้วยกันละหล่อหลอมเข้าไปได้เหมือนกันเป็นไงคะ ให้คุณไปเพราะฉะนั้นคุณแก้ปัญหาแล้วเป็นไงคุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ ไปได้นะคะ ตรีโกณนะคะ ราหูเป็นเจ้าเรือนอริแก้ไขปัญหาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะชินกับปัญหานะสำหรับคนราศีกันและเป็นชาวราศีกันถ้าชาวราศีกันด้วยก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันถ้าคุณมีพระอาทิตย์ตรงนี้แล้วมีลัคนาเพราะฉะนั้นคุณก็ได้เกณฑ์แบบราหูถึงอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกใส่ความนะคะการมี เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการ สายตาหัวใจนะแต่ว่านะตรงนี้พอถึงมาปุ๊บเนี่ยยังไงซะคุณก็จะได้เกณฑ์พิเศษก็ราหูก็สนับสนุนไหนๆก็บอกแล้วราหูเป็นคนที่รักพวกพ้องนะคะถึงจะมีเกณฑ์พิเศษปุ๊บราหูก็ส่งให้นะคะแต่มีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรคะการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันกับคนราศีมังกรแต่ราศีมังกรเนี่ยเนื่องจากลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะพิเศษนิดนึงเพราะลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรีโกณถึงกันปุ๊บเนี่ย ก็จะเหมือนกับคู่มิตรตรีโกณถึงกันนะคะอย่างราศีกันเนี่ยก็จะถึงกันแบบว่าหนักๆหน่อยก็ถือว่าเป็นศัตรูกันแต่ว่าถึงจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็แล้วแต่คำว่าตรีโกณเป็นเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือให้เกิดความสำเร็จและก็สามารถที่จะผ่านไปได้ในอุปสรรคปัญหานั้นๆนะคะ สนับสนุนแปลว่าเวลาคุณมีปัญหาปุ๊บหรือทำอะไรปุ๊บเนี่ยอย่างมังกรเนี่ยเริ่มต้นแล้วมีปัญหาเหนื่อยหน่อยสุดท้ายก็จะผ่านไปได้นะคะส่วนราศีกันก็ มีปัญหาปุ๊บแก้ไขไปแล้วก็จะผ่านไปได้อันนี้ก็เป็นเกณฑ์พิเศษของราหูซึ่งเป็นเกณฑ์สนับสนุนนะคะแต่ถึงจะดีนะคะก็ดี ไม่ได้ทั้งหมดถึงจะร้ายก็ไม่ได้ร้ายทั้งหมดเพราะฉะนั้นดาวเนี่ยมีทั้งดีและร้ายนะคะแต่สรุปว่าราหูเนี่ยก็คือเป็นดาวของเจ้าของการเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องนะคะพอตอนนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของสุขภาพอนามัยการเงินการทองแล้วก็เรื่องของอบายมุขแหล่งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆราศีนะคะ ราศีที่โดนหนักคือพฤษภนะคะพฤษภไปแล้วก็พิจิกนะคะรองลงมาก็คือเป็นราศีเมษราศีมิถุนแล้วก็ราศีกุมนะคะอันนี้ถือว่าเข้าข่าย อันดับต่อไปส่วนที่เหลือก็กลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จริงๆนะคะดาวทั้งหมดนะคะดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะคะดาวเป็นดาวที่แจ้งเหตุบอกเรื่องราวนะคะให้ระมัดระวังตัวแต่ถ้าเรามีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดเรามีความรู้ความสามารถมีเหตุและผลดาวราหูเนี่ยเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมาขาดเหตุขาดผลนะคะแต่ถ้าทุกคนนะคะทุกราศีนี่แหละทุกคนมีสติมีเหตุมีผลนะคะเราก็จะสามารถแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะโดยเฉพาะคนเราถ้าเราอยู่ในเหตุในผลในศีลในธรรมนะคะดาวก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้นะคะดาวเป็นแค่เหตุเป็นแค่เรื่องนะคะเป็นตัวเรื่องเป็นตัวบอกนะเหตุนะคะเหตุมาจากไหนแล้วก็เรื่องอะไรของคนเราแค่นั้นเพราะฉะนั้นเหตุมานะคะจากราศีกุมและก็มาบอกเรื่องที่ราศีพฤษภเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องอะไรของแต่ละคนนะคะเราก็ได้แจกแจงไปแล้วก็หวังว่านะคะ ราหูย้าย12ราศีที่ให้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านคงได้ ปรับตัวและตั้งรับได้นะคะวันนี้เวลาหมดเวลาขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญที่ได้ให้แอนนาสุภัสสร สีงามมาให้ความรู้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ